ในระหว่างที่วาสิฏฐีกำลังเล่าเรื่องของตนเองในอดีตชาตินั้นความเสื่อมสลาย ในสวรรค์ก็ยังคงดำเนินต่อไปทีละเล็กทีละน้อยกลีบของดอกบัวตูมทั้งหลายได้ร่วงหล่นไปแล้วกว่าครึ่งดอกบรรดาผู้ที่นั่งอยู่บนดอกบัวทั้งหลายผู้ที่ครั้งหนึ่งมีแต่ความสุขสดชื่นตอนนี้มีสภาพเศร้าสลดไม่ต่างสภาพของดอกบัวใบหน้าเครื่องแต่งอากายต้นไม้ก้อนเมฆและดอกไม้จากที่เคยส่องสว่างสุขใสก็ค่อยๆอับแสงลงเรื่อยๆกลิ่นหอมสดชื่น จากมวลหมู่ไม้กลายเป็นกลิ่นเหม็นอันไม่น่าพึงประสงค์วาสิฏฐีเอ่ยในใจว่าถูกต้องแล้วยอดดวงใจตัวฉันได้ยินพระดำรัส นี้ส่วนตัวของเธอแล้วเป็นวจนะที่ฟังดูแล้ว ทำลายสิ้น ซึ่งความหวังแต่สำหรับฉันไม่มีผลอันใดกลับรู้สึกดีด้วยซ้ำ ที่ได้เห็นสัจจะแห่งพระดำรัสปรากฏขึ้นเบื้องหน้าในตอนนี้กามนิตเอ่ยในใจกลับว่าจากสภาพตอนนี้ใครจะรู้สึกยินดีได้กันเล่าวาสิฏฐีนึกตอบกลับว่าผู้ที่จะรู้สึกยินดีได้เพระหากสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าอยู่คงทนไม่แปรเปลี่ยนก็หมายความว่าสภาพเหล่านี้อยู่ในจุดสูงสุดแล้วไม่มีสิ่งใดมีสภาพสูงกว่านี้ไปได้ แต่จริงๆแล้วยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่อยู่เหนือกว่าที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย และไม่มีการเกิดอีกต่อไปเมื่อได้ ยินข้อความตอนท้ายกำนิดก็รู้สึกเห็นทางสว่างในความมืดมิดจึงเอ่ยในใจด้วยความยินดีว่าโอ้ยอดดวงใจเธอเป็นผู้ชี้ทางให้ฉันพ้นทุกข์แน่แล้วตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าพวกเราได้หลงผิดไปจากสาเหตุที่เราไม่ตั้งเป้าให้สูงพอ เราตั้งความปรารถนามาเกิดในสวรรค์แห่งหมู่ไม้นี้แต่หมู่ไม้ ย่อมโรยราไปตามกาลเวลาสิ่งที่คงอยู่ตลอดไปคือดวงดาวที่โคจรไปตามวิถีแห่งกฎที่ยั่งยืนดูไปรอบๆตัวเราสิสิ่ง ทั้งหลายอยู่ในสภาพเสื่อมสลายอย่างต่อเนื่องแต่แม่น้ำสายนั้น อันมีต้นกำเนิดมาจากแม่คงคาสวรรค์ที่ไหลสู่สบัวของเราน้ำใสบริสุทธิ์ ปริมาณคงอยู่ไม่เปลี่ยนแปลงซึ่งน่าจะเป็นเพราะน้ำนี้ไหลมาจากโลกของดวงดาวหากใครตั้งความปรารถนาไปเกิดในหมู่เทพแห่งดวงดาวได้สำเร็จคนผู้นั้นย่อมอยู่เหนือการดับสูญวาสิทธิเอ่ยในใจกลับว่าเพราะเหตุใดที่เราจะตั้งความปรารถนาไปเกิดในโลกแห่งดวงดาวนั้นไม่ได้เล่าเพราะฉันได้ยินมาเกี่ยวกับนักบวชที่ตั้งจิตไปกำเนิดณแดนแห่งท้าวมหาพรหมผู้ส่องแสงสว่างและรักษาจักรวาลที่มีดวงดาวนับไม่ถ้วนให้คงอยู่ต่อไปถึงตอนนี้น่า จะยังไม่สายเกินไปที่เราจะตั้งความปรารถนาไปถือกำเนิดในที่แห่งนั้น ได้กำหนิดเอ่ยในใจกลับว่าคำแนะนำ ที่วิเศษอย่างยิ่งเรามาตั้งจิตมุ่งสู่การไปเกิดในแดนแห่งมหาพรหมด้วยกันเถิดทันทีที่ทั้งสองได้ตัดสินใจแล้วพายุใหญ่ ก็พัดมาทางหมู่ไม้ และสบู่หอบใบไม้และดอกไม้ ให้ปลิวว่อนไปทั่วผู้ที่นั่งอยู่ดอกบัวทั้งหลายต่างหมอบลงพลางร้องโวยวายเสียงดังกามนิตและวาสิทธีรู้สึกมีลมอ่อนๆพัดมาสัมผัสกายซึ่งทั้งสองคุ้นเคยเหมือนกับว่าได้สูดดมมาแล้วที่ฝั่งแม่คงคาสวรรค์กามนิตจึงเอ่ยขึ้นในใจว่าสัมผัสได้เลยว่าแม่คงคาสวรรค์กำลังเรียกพวกเราทั้งสองแล้ว ขณะนั้นเองเกิดเสียงร้องดังกลบเสียงโอดครวญที่อยู่รอบข้างจากแม่คงคาสวรรค์ จากนั้นทั้งสองก็ลอยออกมาจากที่แห่งนั้น โดยเป็นลักษณะต้านกระแสลมทำให้ผู้ที่เหลือต่างมองด้วยความงุนงงสงสัยว่า ยังมีผู้ที่ส่งพลับงอและกล้าหาญลอยออกไปในสภาวะแบบนี้อีกหรือเมื่อทั้งสองมองหันกลับไปก็เห็นเพียงพายุลูกใหญ่ได้หอบพัดสรรพชีวิต ในที่แห่งนั้นให้หายไปจะนอหมดสิ้นต่อมาทั้งสองลอยผ่านป่าตาลมองไปข้างหน้าไกลออกไปเห็นผืนน้ำแห่งแม่คงคาสวรรค์ยาวทอดไปจรดขอบฟ้าสีน้ำเงินเข้มทั้งสองลอยข้ามกระแสน้ำไปแล้วถูกดูดกลืนเข้าไปในกระแสลมพายุที่พัดโหมเข้ามาอย่างรุนแรงทั้งสองได้ยินเสียงระฆังดังแว่วเข้ามาผสมกับเสียงสนั่น ดังฟ้าร้องก่อนที่ทั้งสองจะเป็นลมสิ้นสติไปต่อมาทั้งสอง จึงได้ถือกำเนิดใหม่เป็นเทพประจำดาวแฝด ในพรหมโลกวิญญาณของทั้งสองได้เข้าไปสิงสถิตอยู่ในธาตุหนึ่งที่ส่องแสงสว่างของดวงดาวอาศัยพลังจิตของตนก็สามารถทำให้ดวงดาวหมุนรอบตัวเองรัศมีจากดวงดาวต่างก็แหนออกมาสู่กันและกันด้วยอำนาจแห่งจักษุทิพย์ทั้งสองสามารถมองเห็นได้รอบทิศในคราวเดียวกันไปสู่ทุกที่ของอวกาศอันหาขอบเขต ไม่ได้มองไปจะเห็นดวงดาวอื่นๆที่มีต้นกำเนิดคล้ายตนทั้งสองจำนวนนับไม่ถ้วนส่องแสงสอดประสานกันและกันทั้งสองอาศัยดาวแฝดของทั้งสองโคจรเข้าไปรวมกลุ่มในหมู่ดาว อื่นและหมู่ดาวของตนระยะห่างในการโคจรระหว่างกันจะไม่ใกล้หรือไกลเกินไป โดยดวงดาวทั้งหมดเหมือนจะมียานที่ใช้สื่อสารกันได้ด้วยวงโคจรอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้มีจุดศูนย์กลางคือท้าวมหาพรหมผู้ประทับอยู่ท่ามกลางจักรวาลผู้มีรัศมีสว่างอันหาที่เปรียบได้ยากแผ่ไปยังหมู่ดาวทั้งหลายและแสงนั้น ก็จะสะท้อนกลับสู่ท้าวมหาพรหมสมพระนามผู้ก่อเกิดการโคจรแห่งดวงดาวทั้งหลายแต่แม้พรหมโลกจะกว้างใหญ่ไพศาลอย่างไร้ขอบเขตพรหมโลกนี้ก็มีที่สิ้นสุดกาลเวลาผ่านไปเรื่อยๆประดุจน้ำใสสะอาดที่ไหลเอื่อยๆ ไปตามลำธารโดยราบรื่นไม่มีสิ่งใด มาขัดขวางจนไม่อาจสังเกตเห็นได้โดยง่ายในทำนองเดียวกันการล่วงเวลาไปของพรหมโลกก็ไม่สามารถสังเกตเห็นได้ เพราะที่แห่งนี้ไม่มีแรงต้านทานจากอารมณ์ที่แปรปรวนขัดขวางการเป็นไปของจักรวาลจึงทำให้ดูเหมือนพรหมโลกไม่มีเวลาสิ้นสุดหรือเรียกได้ว่าเป็นนิรันดร์แต่ก็เป็นเพียงภาพบังตาเท่านั้นเองเวลาในอาณาจักรแห่งท้าวมหาพรหมดำเนินไปอย่างเชื่องช้าเมื่อเทียบกับโลกมนุษย์เช่นระยะระหว่างการสนทนาของทั้งสอง ยังเป็นเวลานับพันปีในโลกมนุษย์จนอยู่มาวันหนึ่งกามนิตสังเกตเห็นว่าท้าวมหาพรหมไม่ส่องแสงสว่างไสวอย่างการก่อน เมื่อ เมื่อสังเกตต่อไปอีกล้านปีก็ดูเหมือนยังจะไม่แน่ใจในเรื่องนี้ จึงหันไปปรึกษากับวาสิฏฐีก็พบว่านางก็กำลังสนใจเรื่องนี้เช่นกันแต่สิ่งหนึ่ง ที่นางยืนยันได้คือแสงสว่างของท้าวมหาพรหมค่อยๆลดลงอย่างสม่ำเสมอ ทำให้กามนิตตกใจว่าการเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นได้แม้กับท่านท้าวมหาพรหมผู้ยิ่งใหญ่ และสิ่งที่จะเกิดขึ้น ต่อจากนี้จะเป็นเช่นไรวาสิฏฐีย้อนนี้ไปไกลในอดีตชาติถึงพุทธวจนะที่กล่าวไว้ว่าสูงขึ้นไปจนถึงความสว่างเจิดจรัสแห่งสวรรค์ชีวิตเริ่มต้นแล้วเสื่อมสลายลงพึงตระหนักไว้เถิดในกาลข้างหน้าแม้แสงสว่างแห่งพรหมโลก ก็อับแสงลงได้เช่นกันกามนิตได้รับรู้เช่นนี้ก็เอ่ยในใจว่าใครกันเป็นผู้กล่าวถ้อยคำอันน่าหวาดหวั่น เช่นนี้ไว้กันวาสิฏฐีเอ่ยในใจด้วยความมั่นใจว่าจะเป็นผู้ใดได้นอกจากพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากามนิต เริ่มคิดตรึกตรองและพิจารณาถึงเรื่องต่างๆโดยเปรียบเทียบกับพระดำรัสของพุทธองค์อยู่เป็นนเวลานาน จึงเอ่ยในใจว่าครั้งหนึ่งเมื่อครั้งเราทั้งสองอยู่ในแดนสวรรค์สุขหาวดีเธอได้กล่าวออกมาถึงพุทธวจนะข้อหนึ่งให้ฉันได้ฟังซึ่งก็เกิดอย่างที่พระองค์ทรงตรัสไว้แต่ในคราวนั้นเธอได้เอ่ยพระดำรัสทั้งหมด ให้ฉันฟังด้วยแต่ไม่ได้ เอ่ยถึงถ้อยคำที่ฟังดูน่ากลัวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้เช่นนี้หรือว่าเธอได้ยิน พระดำรัสอื่นๆของพระบรมศาสดามากกว่าที่ได้เคยอเล่าให้ฟังอีกหรือวาสิฏฐีเอ่ยในใจว่าใช่มีมากเลยที่เดียวเพราะฉันได้เดินทางไปเข้าเฝ้าพระองค์เป็นเวลาสี่ปีด้วยกันทั้งยังได้ยินพระปัจฉิมวาทของพระองค์อีกด้วยกามนิตมองวาสิฏฐีด้วยความทึ่งปนสงสัยจึงเอ่ยในใจว่าถ้าเช่นนั้นตอนนี้เธอเองก็ถือว่าเป็นผู้มีปัญญาเลิศ ในพรหมโลกนี้เพราะในขณะที่ดวงดาวอื่นๆนั้น และแม้องค์ท้าวมหาพรหมก็ตามกำลังส่องแสงหม่นมองลงเรื่อยๆแต่แสงของเธอกลับส่องสว่างใส สม่ำเสมออย่างมั่นคงวาสิฏฐีขอเธอช่วยเล่าในสิ่งใดอีกที่พระบรมศาสดาได้ตรัสไว้ให้ฉันฟังด้วยเถิดเพื่อที่จะทำให้ดวงจิตของฉันสงบ และมั่นคงแบบเธอขอโปรดเล่าชีวิตของเธอในส่วนที่ฉัน ยังไม่รู้ให้ฟังด้วยเพราะจากที่เกิดการแปรเปลี่ยนแม้ท้าวมหาพรหมเราอาจจะได้อยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นครั้งสุดท้ายแต่เรื่องที่ว่าทำไมองคุลิมานมาปรากฏตัวที่กรุงอุชเชนียังเป็นปริศนาสำหรับฉันถึงแม้เรื่องที่องคุลิมานได้กลายเป็นภิกษุนั้น เธอได้เล่าให้รับรู้ถึงรายละเอียดที่เกิดขึ้นแล้วก็ตามและอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเมื่อจิตใจของเธอสงบและ มั่นคงได้ขนาดนี้ทำไมเธอจึงไม่ได้ไปอยู่ในสวรรค์ที่สูงส่งกว่าแดนสุขหาวดีความสลัวของท้าวมหาพรหม เริ่มปรากฏให้เห็นได้ชัดขึ้นทุกทีและแสงของหมู่ดวงดาวก็ดูหมองมัวไปด้วย จากนั้นก็มีเปลวเพลิงจากรอกมหาพรหมพุ่งออกไปโหมไม่ทั้งอวกาศทำให้เกิดความระส่ำในหมู่ดวงดาวแล้ว ก็เกิดพายุหมุนโหมกระหน่ำเข้ากวาดล้างหมู่ดวงดาวทั้งหลายให้มลายหายสิ้นไปจากพรหมโลกเกิดความมืดจากความว่างเปล่าอันไร้ขอบเขตขึ้นมาแทนที่แต่ทั้งสองกลับสนทนาเหมือนไม่มีสิ่งใดเข้ามารบกวนได้ วาสิฏฐีเริ่มเล่าเรื่องของตนต่อว่าหลังจากเย็นวันที่ได้เข้า เฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นคราแกรกวาสิฏฐีก็ไปยังกฤษณเทวาลัยอีก เป็นประจำและยิ่งได้ฟังธรรมเทศนาก็ยิ่งบังเกิดความเลื่อมใสศรัทธายิ่งขึ้นในระหว่างที่สาตาเคียนไม่อยู่ได้มีข่าวลือเกิดขึ้นในเมืองอว่าองคุลิมานไม้ได้ถูกทรมานจนเสียชีวิตในคุกตามคำกล่าวอ้างของเสนาบดีสาเคียนแต่องคุลิมานได้หลบหนีออกมาได้และกำลังวางแผนจะจู่โจมกฤษณเทวาลัยแล้วจับพระพุทธองค์กับเหล่าพระสาวกไปชาวเมืองจึงไปชุมนุมกัน ที่พระราชวังร้องขอการแก้ไขต่อพระเจ้าอุเทนเจ้าผู้ครองเมืองฉะนั้นหลังจากที่สาตาเคียนเดินทางกลับมาจากการไป แก้ไขข้อพิพาทระหว่างสองหมู่บ้านตามที่ได้รับมอบหมายมาก่อนหน้านั้น ก็ถูกเรียกให้เข้าวังเพื่อเข้าพบพระเจ้าอุเทนจากนั้นเมื่อได้พบหน้ากันพระเจ้าอุเทน ก็ได้ตำหนิอย่างรุนแรงต่อสาตาเคียนที่ปล่อยให้องคุลิมานมหาโจรผู้เลื่องลือในความร้ายกาจหลบหนีจากที่คุมขังไปได้และยังได้หลอกลวงทุกคนในเมืองว่าองคุลิมานได้เสียชีวิตจากการถูกทรมานในคุกแล้วยังนำกระดูกศีรษะไปวางประจานบนกำแพงเมืองจากโทษฐานความผิดที่เกิดขึ้นนี้สาตาเคียน จึงถูกกำหนด ให้ไปจับกุม หรือจัดการองคุลิมาลลงให้ได้ภายในสามวันสาตาเคียนจะต้องโทษหนักตาม กตมนเทียนบานเมื่อสาตาเคียนรับทราบเรื่องต่างๆแล้ว ก็ลากลับมายังคฤหาสน์ของตนก็ไปหาวาสิฏฐีแล้วสารภาพความจริงในเรื่องราวต่างๆที่ตนได้หลอกลวงนางโดยอ้างว่ากระทำไปด้วยความรักที่มีต่อนางจนไม่อาจห้ามใจได้วาสิฏฐีรู้สึกเห็นใจที่สาตาเคียนกำลังมีทุกข์หนักจากโทษทัณฑ์ ที่ได้รับจึงแนะนำให้กลับไปที่วังเพื่อขอเข้าเฝ้าพระราชาแล้วกราบทูลให้ไปเสด็จเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ป่าประดู่ลายเพื่อขอพระราชทานคำแนะนำจากนั้นปัญหาทุกอย่างก็จะคลี่คลายลงได้เมื่อสาตาเคียนได้ยินดังนั้น ก็เหมือนเป็นแสงสว่างในปลายอุโมงค์ รู้สึก ดีใจมากจนเอ่ยออกมาว่าถ้าเรื่องดำเนินไปได้ด้วยดีวาสิฏฐีจะขออะไรจากตนก็ได้ จากนั้นสาตาเคียนก็รีบไปเข้าเฝ้าพระราชาหลังจากนั้น เมื่อกลับมาที่คฤหาสน์ก็แจ้งต่อวาสิฏฐีว่าพระเจ้าอุเทนตกลงจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าและตัววาสิฏฐีเองก็ได้รับอนุญาตให้ติดตามไปด้วยกันพอใกล้เวลาพระอาทิตย์ตกดินพระเจ้าอุเทนก็เดินทางมาพร้อมกับเหล่าบริวารมาที่กฤษณเทวาลัยที่ซึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่พระเจ้าอุเทนเข้าไปถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว นั่งลงในที่อันควรข้างหนึ่ง พระพุทธเจ้าจึงตรัสถามว่าที่พระราชาเสด็จมาครั้งนี้มีเหตุอัน ใดหรือพระราชารัฐตอบว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้ามหาโจรผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือถึงความเหี้ยมโหด และร้ายกาจคนหนึ่งมีชื่อว่าองคุลิมานได้สร้างความเดือดร้อน ให้กับราษฎรไปทั่วซึ่งมีนิสัยแปลกประหลาดเมื่อเอาชีวิตผู้ใดก็จะเอาหัวแม่มือของคนผู้นั้นมาร้อยเป็นสั้นออยคอตอนนี้มีข่าวลือว่าคนผู้นี้กำลังประสงค์ร้ายจะเข้ามาบุกยังป่าแห่งนี้เพื่อจับพระตถาคตและพระสาวกไปราษฎรเกิดความวิตกกังวลกับสิ่งร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น จึงมาร้องทุกข์กับขอให้หม่อม ฉันดำเนินการป้องกันภัยอันตรายนี้เพื่อไม่ให้โจรร้ายผู้นี้มาสร้างความ เดือดร้อนกับทั้งราษฎรและรบกวนความสงบสุขของพระองค์ และพระสาวกหม่อมฉัน จึงมาเข้าเฝ้าพระองค์ด้วยเหตุนี้พระบรมศาสดาตรัสกลับว่า ขอถวายพระพรมหาราชถ้าตอนนี้พระองค์ทอดพระเนตร เห็นองคุลิมานผู้นี้ อยู่ในสภาพปลงผมโกนหนวดเคราจนเกลี้ยง และนุ่งห่ม ผ้ากาสาวพัดวางมือจากการพรากสิ่งมีชีวิตทั้งหลายและเว้นจากการปล้นสะดมพอใจในการฉันอาหารเพียงมื้อเดียว ในแต่ละวันถือเพศพรหมจรรย์มีศีลบริสุทธิ์และจิตใจสูงส่ง พระองค์จะทรงคิดทำประการใดต่อหรือ พระเจ้าอุเทนตรัสตอบว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าหม่อน ฉันจะกระทำอัญชลีต่อผู้นั้น จะลุกขึ้น ต้อนรับและนิมนต์ให้นั่งจะถวายผ้าข้าวของเครื่องใช้ และภัตตาหารนอกจากนี้จะให้ความคุ้มครองแก่ผู้นั้น ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าแต่ไฉนผู้มีจิตใจอำมหิตปานนี้จะสำนึกผิดและกลายมาเป็นผู้มีศีลธรรมอันน่าเลื่อมใสเช่นนี้ได้กัน ตอนนั้นเองพระบรมศาสดาทรงยกพระหัตถ์ขึ้นชี้ไปยังพระองคุลิมานที่นั่งอยู่ไม่ห่างจากพระองค์แล้วตรัสว่า มหาราชพระรูปนี้คือ องคุลิมาน ทันใดนั้นใบหน้าของสาตาเคียนก็แสดงถึงความตกใจ และหวาดกลัวขึ้นมาด้วยความคิดที่ว่าตอนนี้ตนและพระราชาได้ตกอยู่ในเงื้อมือของศัตรูผู้ร้ายกาจเข้าแล้ว จึงกล่าวเสียงดังออกมาว่านั่นคือองคุลิมานจริงๆ ด้วยข้าพเจ้าต้องทำเช่นไรดีเมื่อเป็นผู้นำพาพระราชาให้เข้ามาสู่มือของมหาโจร เจ้าโจรร้ายนี้มันกำลังหลอกลวงพวกเราทุกคนลวง ทั้งพระบรมศาสดาและภริยาของข้าพเจ้าผู้ซึ่งเป็นผู้ที่เชื่อคนง่ายให้เข้ามาสู่กับดักที่มันสร้างเอาไว้ถึงตอนนี้วาสิฏฐีต้องออกมายืนยันให้สาตาเคียนมั่นใจว่าในที่แห่งนี้ตอนนี้ไม่มีภัยร้าย อันตรายใดๆอย่างที่เขาคิดแน่นอนแล้ว นางก็สารภาพกับสาตาเคียนถึงเรื่องที่นาง และองคุลิมานเคย ตั้งจะร่วมมือกันวางแผนที่จะเอาชีวิตของเขาเพื่อเป็นการแก้แค้นแต่แผนการเหล่านั้น ได้ล้มเลิกไป เพราะการกลับตัวกลับใจขององคุลิมานเองแล้ว นางก็หมอบกราบขอพระราชทานอภัยโทษ ให้กับสาตาเคียนและเมื่อพระราชาทรง ประทานอภัยโทษตามที่ขอมา นางจึงหันไปทวงสัญญาจากสาตาเคียนที่จะขออะไรก็ได้จากเขาหนึ่งสิ่ง นางจึงขออนุญาตให้นางได้ออกบวชเป็นภิกษุณีเมื่อเรื่องเป็นไปดังนี้สาตาเคียนจึงจำยอมต้องอนุญาตให้วาสิฏฐีได้ออกบวชจากนั้น พระเจ้าอุเทนได้เสด็จเข้าไปหาพระองคุลิมานทรงปราศัย ด้วยความเคารพตรัสให้ความมั่นใจในเรื่องที่พระองค์จะให้ความคุ้มครองแล้วเสด็จเข้าไปถวายอภิวาทที่เบื้องพระบาทพระทุพระทูแล้วทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าช่างเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนักที่พระองค์ทรงปราบบุคคลที่ไม่น่าจะกลับตัวกลับใจเช่นคนผู้นี้ลงได้ที่ผ่านมาไม่ว่าจะใช้อาญาลงทัณฑ์หรืออาวุธใดๆก็ไม่สำเร็จแต่พระองค์ทรงปราบสำเร็จได้ โดยไม่ต้องใช้สิ่งเหล่านั้นเลยหม่อมฉันขอปวารณาถวายป่าประดู่ลายแห่งนี้ ให้เป็นที่ของสงฆ์ในพุทธศาสนาตั้งแต่นี้เป็น ต้นไปและหม่อมฉันขอพระราชทานอนุญาตเพื่อสร้างอาคารสำหรับภิกษุ หลังหนึ่งและอาคารหนึ่งสำหรับภิกษุณีในเขตธรณีสงฆ์นี้พระบรมศาสดาทรงอนุโมทนาบุญแห่งราชบัณฑการนี้แล้วพระเจ้าอุเทน จึงกราบทูลลาเสด็จกลับพร้อมราชบริพารสวาสิทธีอยู่ต่อโดยการดูแลของภิกษุณีรูปหนึ่ง เพื่อดำเนินการบวชเป็นภิกษุณีต่อไป